ว้าว พ่อมาดูกัน เร็ว มาดูลองของดิ โห เก็บง่ายๆเลยอ่ะ ต้นแบบอย่างเตี้ยเลยอ่ะ
หนู
โอ้ เงาะ คิดถึงตอนอยู่กรุงเทพซื้อโลละ
ไม่นี่นะ
สามห้า สามสิบ สามห้า นี่นะคะ
ทำได้ด้วย
โอ้ นี่ อ๋อ นี่คือเขาให้ไปดูบัว ลงเรือไปดูไปดูบัว คนละหนึ่งร้อยบาท โอ้ย มาชมวิวกันดีกว่า โอ้ น่ากลัว อืม
โอ้โห ไม่มีอะไรกั้นเลย โอ้พี่ ร่วงแบบไม่มีอะไรกั้นเลยอย่างเงี้ย
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังคะ สวัสดีค่ะ เร็วๆสวยๆ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรา วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่จังหวัดพัทลุงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายตอนมา เพราะว่าตอนมาเราออกกันประมาณ ตีสี่นะคะ เราออก ออกกันมาแบบดึกมาก แล้วก็ มันขับรถค่อนข้างยาวนานมาก ขับประมาณ ระยะทางประมาณกี่กิโลนะ
แปดร้อยเจ็ดสิบ
แปดร้อยเจ็ดสิบกิโล ขับอยู่ประมาณสิบเอ็ดสิบสองชั่วโมงเนาะ
สิบสองชั่วโมง
ค่อนข้างไกล เราก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรเลย เราก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวจะปัด มาเดี๋ยวมาเปิดคลิปที่พัทลุงเลย วันนี้เรา
อืมไม่ได้
เรามาส่งเพื่อนนะ เขาเขากลับมาบ้านแล้วก็เลยมาส่งเพื่อนก็
ไม่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวพัทลุงกันวันนี้ วันตอนนี้เรานอนอยู่บ้านสวนของเพื่อน ซึ่งมันดีมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่สวนของเพื่อนมีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ใครจะขับรถไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่สวนบ้านสวนของเพื่อนมีอะไรบ้าง
เอาวะ
จุนพาพาทุกคนไปดูสิคะว่าที่บ้านสวนมีอะไรบ้างคะ ไปดูเงาะกันค่ะ ไปดูต้นเงาะกันไหมคะ
ไปทางนี้
ปลาเยอะมาก ไปทางไหนคะ โอเคค่ะ อ๋อไปทางนั้นเหรอคะ โอเค
นี่ค่ะ
โอ้ นี่มันต้นหมากนี่ อ๋อ นี่มันต้นหมากค่ะลูก อ๋อ อุ้ย ไปดูเงาะกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเงาะกันนะคะ
ไปค่ะ
ที่ที่สวนของเพื่อนเขาจะมีลองกอง แล้วก็มีเงาะ อู้ลองกอง ว้าว พ่อมาดูกัน เร็ว มาดูลองกองดิ โห เก็บง่ายๆเลยอ่ะ ต้นแบบอย่างเตี้ยเลยอ่ะ
แม่ค่ะหนูหนูเจอ ดู
ค่ะ มันมันเป็นความแปลกใหม่ของคน
แม่ดูสิ
กรุงเทพมากเลยนะ เราไม่เคยเห็นต้นลองกอง จริงๆก็ชีวิตนี้ก็ไม่เคยเห็นต้นลองกองนะคะ นี่ครั้งแรก
นะคะ
แฟนยังไม่เคยเห็นต้นเงาะเลยวันนี้เพิ่งจะเคยเห็นต้นเงาะ <laughs> ตลกกันมาก จนขามาดูต้นเงาะกันแล้ว นี่ทุกคนเงาะ แล้วจะมีต้นทุเรียนด้วยนะ
แม่ด้วยสิ
โอ้เงาะ
แม่
ค่ะ โอ้เงาะ คิดถึงตอนอยู่กรุงเทพซื้อโลละ
ไม่นี่นายอ่ะ
สามห้าสามสิบสามห้า ที่นี่คือเด็ดกินได้เลยนะคะ แล้วก็มีต้นทุเรียนนี่ต้นทุเรียน แต่มันไม่มีลูกแล้ว
แม่ปะ แม่ตรงนู้นก็มีเงาะ
ค่ะ ตรงไหนคะ
เนี่ย
มีเงาะจริงด้วยค่ะ
ปะตรงนี้ก็มี
ไหน อ๋อ มันร่วงใช่ค่ะลูก มันร่วง ไปค่ะ เราจะเด็ดเงาะสดๆจากต้นมากินกัน นี่
แต่บันไดด้วย
นี่นะคะ โอ้ นี่ เด็ดมากินกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณรอบๆบ้านของเพื่อนกันนะคะ นอกจากจะมีลองกองแล้วก็มีมังคุด แล้วก็มีลิง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าลิง อันนี้คือมังคุด
นี่พี่นี่พี่ถึงยอดต้นอยู่แล้วเนี่ย นี่พี่ถึงยอดต้นอยู่แล้วเนี่ย
กำลังปีนมังคุดกันอยู่ นี่
โอ้โห
นี่ไงที่เก็บมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่พัทลุงกันเนี่ยแหละ ไปเล่นน้ำ เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำลำธารกัน แล้วก็จะไปเที่ยวในพัทลุงเนี่ยแหละ แต่ไม่รู้ไปที่ไหนบ้าง เดี๋ยวรอทุกคนตื่นก่อนนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าตอนขามาก็ทุกคนก็นอนกันน้อยมาก เพราะว่าออกเช้ามากนะคะ ก็นอนกันเมื่อคืนก็นอนไม่ดึก แล้วก็เดี๋ยวเช้านี้ก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราจะพาไปทุกคนไปพัทลุงกัน โอเค โอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นน้ำนะ อันนี้เรามาที่บ้านพ่อของเพื่อน ให้ดูต้นสตอ โห สตอ น่าจะเก็บยากนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในสวนเรื่อยๆเลย เพื่อนบอกว่าอยู่ข้างในหลังสวน อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่งของเพื่อนนะคะ อันนี้มาบ้านพ่อเขาห่างกันประมาณ น่าจะสักโล ประมาณโลสองโลเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะเข้าไป อันนี้เป็นสวนผลไม้ล้วนๆเลย น่าจะเป็นมังคุดทั้งหมดเลยเนี่ย มังคุด ไป ไป วันนี้เราก็มาถึงทะเลน้อยแล้ว ไปเลยค่ะ ทะเลน้อยก็เป็นที่เที่ยวที่หนึ่ง นี่ ไปค่ะ เดินไป มีเรือให้ลงด้วย อ๋อ นี่คือเขาให้ไปดูบัว ลงเรือไปดูไปดูบัว คนละหนึ่งร้อยบาท สวยดีนะ ที่นี่เขาเป็นเขตห้ามล่าสัตว์นะคะ ป่าทะเลน้อย ที่นี่เป็นกรมอุทยานนะคะ วิ่งมาหาใครคะ
ไปทำอะไรมา
มาจับมือกัน ขา
ไปทำอะไรมา
ไปดูป้ายมาค่ะ
ค่ะก็แม่พาหนูไปดูด้วยนะ
ค่ะก็เห็นลูกจะนั่งกินไม่ใช่เหรอ มันก็เลยไม่ได้ชวน
ตัวตัวอิ่มแล้วว่า
โอเค
เขาบอกว่ามีควายด้วยเมีย
อะไรนะคะเขาบอกว่ามีอะไรบ้าง
ควาย
มีควายด้วย
ใช่มันดูที่
อ๋อ โอเค ที่นี่ก็จะมีควายแล้วก็มีนกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
รีบไปกันเลยค่ะ
นี่ไปกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค บายจุ๊บ จริงที่นี่มันก็ไม่มีอะไรนะคะมันก็แค่ มาดูวิวเนาะเดินเล่นจริงๆถ้าเกิดว่าตลาดมัน มันเปิดเยอะมันก็คงจะมีคนเยอะแต่ว่าตอนนี้คือคนมันน้อยไง ตลาดมันก็เลยไม่ค่อยมีคนเปิดแล้วร้านมันก็ปิดไปเยอะด้วย ใช่ไหมคะพ่อจูน
ใช่ค่ะ
พ่อจูนมาเที่ยวเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
สนุกไหมคะ
แม่ค่ะไปนั่งกินตรงนู้นไหม
ได้ได้ค่ะโอเคค่ะ อันนี้ไข่ปลาดุกเหรอ อืมโอเค ชิมได้ใช่ไหม
แต่ไม่แต่ไม่ต้องหมดนะพี่
<laughs> ไม่ต้องหมดแล้วเหลือไว้ให้เขาเหรอหรือไม่เขาขาย อืม อืมอืมอร่อย เอาเลยเลยสั่งเลย
เอาจุกเลย
ไปไปกินที่บ้าน อืม อ้าว
อะไรอ่ะ
ไข่ปลาดุกทอด อืมเอางู
อืม
อร่อยอยู่นะ <laughs> โอ้ยอันก็ดี อร่อยอร่อย จุดชมวิว นกเป็ดขับแคนี่
ชอบลงไปหาหมวกให้อาปานมาหน่อยดิ
<laughs>
วันนั้นมาแกทำปิว
ฮะทำหมวกปิวเหรอ
ควายเยอะมาก โหสะพานนี้ที่สะพานเอกชัยนะคะ ยาวมาก จะมีควายแล้วก็มีนก เขาก็มาชมวิวกัน ดูฝั่งนู้นเลย โอ้โห เขาบอกว่ามันเป็นทะเลสาบกิน สองจังหวัดเลยนะ กินกินพื้นที่เกือบสองจังหวัด มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเชียว โอ้ยมาชมวิวกันดีกว่า
เป็นภาษาไม่เห็น
โอ้ น่ากลัว อืม
โอ้โห ไม่มีอะไรกั้นเลย
โอ้พี่
ล่วงแบบไม่มีอะไรกั้นเลยอย่างเงี้ย
<laughs> ลงไปแบบไม่มีอะไรกั้นเหมือนกัน
ไม่ต้องไม่ต้องสืบเลย
โอ้โห
ลงไปยังไม่ต้องสืบ
ลงมาค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเลยเป็นผาเลยอะ
จุดชมวิว ประวัติทะเลน้อยโดยสังเขป